ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็พอกับทองจันทร์ ชาแนล คือเก่าเนาะครับเนาะ เป็นสวนข้างบ้าน สวนปลอดสาร ปลูกไว้กินไว้ใช้ ปลูกไว้กินเอง เพื่อสุขภาพของตัวเองนะครับเราบ่มีสารตกค้าง ทุกอย่างบ่มีสารตกค้างนี่ก็เป็นมะเขือเทศครับนี่ มะเขือเทศครับ ถัดไปนี่ก็ต้นมะพริก อันนั้นก็สลัดครับผม ผักสลัด แต่ของเป็นตะกินตะอยากครับผมบ่มีสารตกค้าง ไม่มีสารตกค้างนะครับ ผักปลอดสาร ปลูกใส่กระถางวางไว้ข้างเงื่อนข้างซานนะครับเนาะ หน้าบ้านหลังบ้าน เฮ็ดไว้ได้เบิดครับเพื่อนๆ นี่ก็เป็นหอมแขกครับ ปลูกใส่กระถาง ทางนี้ก็ผักตังซ้าย นะครับ ปลูกไว้กินเอง แม่นเบิดทุกอย่างครับอยู่หน้าบ้านนี่ ปลอดสารทุกอย่างครับผม มีแต่ของปลอดสาร พืชที่ปลอดสารทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช้ได้ยา บ่ได้ใส่สารพิษยาฆ่าแมลงครับผม ส่วนที่มันเป็นเพลี้ยจับกะ ใส่น้ำขี้เถ้าไฟครับ หดไล่มดไล่แมง เราสิแช่ไว้จักคืนหนึ่งเราก็มากรอง กรองพ้นครับกรองให้มันอันนี้บ่บ่ให้มันมีฝุ่นตกค้าง มันจั่งบ่ ตันรูกรองฉีดเนาะครับเนาะ เราก็กรองเอาให้มัน สะอาดสะอาด กลิ่นเพิ่นก็คือกันล่ะกับน้ำส้มควันไม้ กลิ่นขี้เถ้าไฟ แบบเดียวกันเลยกลิ่นเดียวกันเลย แต่ว่าตอนนี้เราเอาน้ำใส่เอาจากได้ น้ำส้มควันไม้เพิ่นสิเป็นน้ำไหลหยดลงมาใส่ ถังเองครับ ตอนเวลาเราเผาถ่าน เราจั่งสิได้น้ำส้มควันไม้ นะครับ หน้าบ้านข้างบ้านของทองจันทร์มีเบิดครับผม แต่หากไปถ่ายไกลๆให้เบิ่งบ่ได้เนาะ เพราะว่าคันลงไปบ่ได้ อันนั้นก็เป็นมะเขือครับ หอมครับ หอมผักขะแยะหอมผักบัว ตัวนี้ก็ในกระถางนี่ก็เป็นเบี้ยมะเขือเทศครับ เบี้ยมะเขือส้ม ตัวนี้มันก็เป็นหน่วยแล้วครับนี่ สิมีผลมี อันนี้ให้เรากินแล้วเป็นหมากเป็นหน่วย เรากินได้บาด ต้นนั้นก็เป็นต้นบะแข้งขม นี่แหละครับข้างบ้านข้างเฮือนของทองจันทร์เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันหยุด วันหยุดวันพักร้อนทางบริษัทเพิ่น ลงไว้ในไว้ในใบลงเวลาเนาะครับเนาะที่ทองจันทร์ไปเฮ็ดงานอยู่โรงเรียน วันหยุดวันพักร้อนนะครับ วันนี้ทองจันทร์ก็บ่ได้ไปโรงเรียนครับบ่ได้ไป ก็เลยมาถ่ายคลิปผัก สวนครัวอยู่หน้าบ้านข้างบ้านให้เบิ่งเนาะครับเนาะ จะฝ่าวเบื่อเผานี่เด้อครับเด้อทองจันทร์ถ่ายตั้งแต่หม่องเก่าๆให้เบิ่ง <laughs> ทองจันทร์ก็ ไปหาถ่ายหม่องดีๆหม่องงามๆให้เพื่อนๆ ให้เบิ่งก็บ่ได้เนาะครับเนาะเพราะว่าไปยากมายาก เป็นคนพิการแล้วก็ไปยากมายากก็ถ่ายแต่นำบ้าน นำเรือนนี่แหละครับข้างบ้านข้างเรือนกับอยู่ หม่องทำงานเนาะครับเนาะสวนของทองจันทร์ ก็ถ่ายให้เพื่อนๆได้เบิ่ง ถ้าเราปลูกไว้กินเองมันก็ดีแล้วล่ะครับเพื่อนๆ มันบ่ได้ซื้อเขา เป็นผักเป็นหอมเป็นบะเขือ เขือเทศจั่งซี้เนาะครับเนาะเป็นตะไคร้ถ้าเราปลูกไว้ข้างบ้านข้างเรือน เราก็บ่ได้ซื้อเขาบ่ได้ไปขอผู้ใดเนาะครับ อยากเฮ็ดต้มหยังเราก็ย่างเข้าข้างบ้านข้างเรือนเราก็ได้มาเบิดซุหอม มันก็ดีไปอีกอย่างหนึ่ง ประหยัดค่าใช้จ่ายเนาะครับเนาะ แล้วก็ดีนำบ่ว่าเราบ่ได้ใช้สารพิษ บ่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงยาฆ่าเพลี้ยฆ่าหนอนเนาะ เรากินแบบง่ายๆครับ ปลูกไว้ในกระถางนี่มันบ่ถืกขี้ดินเก็บ กินเลยครับบ่ได้ล้างก็กินได้เลย มันบ่มีขี้ดิน สะดวกสบายไปอีกอย่างหนึ่งครับผม นี่ก็ ผักสลัดครับ ที่ที่จิ้มออกมาเอามาใส่ถุงดำเนาะครับเนาะ เอาดินใส่ถุงดำ ง่ายครับเฮ็ดกินง่ายๆบ่ต้องใส่พื้นที่หลาย แต่มีผัก มีหอมทุกสิ่งทุกอย่าง พร้อมทุกอย่างเนาะครับเนาะ เข้าหน้าบ้านเข้าละข้างบ้านได้เบิดทุกอย่างครับผม ดีเนาะครับ ดีบ่ครับเพื่อนๆดีก็คอมเมนต์มาเลยครับเด้อดีบ่ที่ผมเฮ็ดไว้แนวนี้ สิดีบ่นะครับผม นี่ก็เป็น ต้นบักมี่ครับ หรือขนุน ผมลองเอา บักนาวมาทาบสองกิ่งเนาะครับเนาะ เฮ็ดมื้อเช้านะครับบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เพราะว่ามันบ่มีมือกล้องเนาะครับกล้องมือกล้องบ่มี นี่งาหนึ่งครับตัวนี้งาที่สองนี่ เดี๋ยวถ้ามันได้ผลจั่งใด ทองจันทร์ก็ยังสิมาให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ การทาบกิ่ง ผมก็เฮ็ดบ่เป็นหรอกครับผมเบิ่งใน YouTube อยู่ช่องอิหยังดอกเพิ่นเฮ็ดให้เบิ่งผมจำชื่อช่องเพิ่นบ่ได้ ผมก็เลยเอามาทดลอง เฮ็ดคือเพิ่นเบิ่ง เนาะครับ เอามาลองเฮ็ดคือเพิ่นเบิ่งมันสิเป็นคือเพิ่นว่าบ่ ที่เพิ่นเฮ็ดนั่นโอ้ยออกง่าออกแหนงดีแฮง นะครับ วิธีทาบกิ่งเนาะครับเนาะ ทั้งผีก็มีครับ สวนของทองจันทร์แต่ว่าทองจันทร์เข้าไปบ่ได้เนาะ ถ่ายให้เบิ่ง ตัวนี้ก็เป็นน้ำหมัก อี เอ็ม ครับนี่ ว่าจะหดหัวหดสวนว่าจะหดผักทุกอย่างที่ ปลูกไว้เนาะครับ ทางในนั่นก็สิมีบักถั่วบักแตง บักพริกเนาะครับเนาะ สามสี่อย่างไว้มอง ปลูกไว้ข้างบ้านข้างเรือน หม่องละสี่อย่างห้าอย่างครับผม บ่อึดกิน ครับผม นี่ก็เป็นผัก คะน้าเม็กซิโกหรือตัวใดบ่แม่นผักอิหยังดอก จำชื่อเพิ่นบ่ได้ สายสุนีเพิ่นได้บอกอยู่ไว้แต่หากจำชื่อเพิ่นบ่ได้ นี่แหละครับ งานเบาๆ ข้างบ้านข้างเรือนของทองจันทร์เนาะ มีตั้งแต่ของกินของอยาก ก็ขอฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ ที่เข้ามา รับชมมาติดตามทองจันทร์ช่วยกดแชร์กดไลค์ถ้าเห็นคลิปนี้ ว่ามี เป็นแรงบันดาลใจหรือ ผู้ว่าเออคิดสิเฮ็ด คันบ่เฮ็ดมันก็บ่เกิดผลครับผมคิดซื่อๆบ่เฮ็ดมันก็บ่ได้จักเทื่อ ถ้าคิดแล้วเราก็ต้องเฮ็ดเนาะครับเนาะ อย่างบ่เฮ็ดหลายก็เฮ็ดไว้อย่างละ สองกระถางสามกระถาง บัดนี้มันใหญ่เพิ่นงามมามันสิได้ภูมิใจว่าเออเฮ็ดไว้ส่ำนี้เราก็พอได้กิน บ่ได้ซื้อผู้ใด เนาะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับเนาะผู้ที่เข้ามา หรือผู้ที่บ่ทันได้เข้ามาก็คันเข้ามาก็ซอยกดแชร์กดไลค์ ให้ทองจันทร์แหน่เด้อครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับถ่ายผักข้างบ้านข้างเรือน ให้เพื่อนๆได้ชมได้เบิ่ง สุดท้ายนี้ก็ขอให้พระเจ้าอวยพรเพื่อนๆทุกคน ให้ผ่านกฎ YouTube ทุกๆคน ทุกๆช่องนะครับเนาะที่เป็นหมู่กับทองจันทร์ เป็นเพื่อนกับทองจันทร์ ผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้แหละครับผม ครับ สวัสดีครับผม หลายอยู่ครับข้างใน ผมมาเข้าไปบ่ได้ <laughs> เข้าไป เอามาให้เพื่อนๆเบิ่งไกลๆบ่ได้ซุ่มก่อนเออ ครับ